ก้าวสู่อาชีพช่างผมมืออาชีพ กับคอร์สช่างผม เรียนฟอก ทำสี กับช่างโน่ช่างผมคนดัง เรียกได้ว่าต่อยอดสู่มืออาชีพมากๆเลยล่ะครับสำหรับคอร์สเรียนฟอกสีผม ดัดสี หลักสูตรเคมี ทำผมสายฝอ โดยช่างโน่ ช่างผมชื่อดังระดับประเทศ กับช่างโน่ สโร กุดีรัตน์ หลังจากได้ต่อยอดจากการเรียนออนไลน์สู่ onsite แบบชนิดไม่มีกั๊กการันตีสำหรับผู้เรียนสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้จริง สร้างรายได้จากอาชีพช่างเสริมสวยสู่มืออาชีพ
พี่น้ำรู้สึกว่าการเรียนครั้งเนี้ยพี่น้ำต่อยอด ต่อยอดในธุรกิจการทำผมได้ได้มากขึ้น มีการสานต่อให้น้องๆในร้านได้ได้เรียนรู้จากตัวพี่น้ำจากที่พี่น้ำไปเรียนกับพี่โน่แล้วก็มาสอนต่อกับน้องๆค่ะ อย่างสี ดัดยืดพี่น้ำเรียนสามอย่างพี่น้ำมาต่อยอดตรงเนี้ยได้ได้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือคือเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น วันนี้เรียนสีค่ะ
ค่ะ
เอ่อเรียนฟอก การเรียนฟอกสี เพราะว่าพี่น้ำไม่เป็นงานฟอกเลย คือเริ่มไปเรียนกับ พี่โน่มาครั้งแรก แล้วก็เอามาลองคือเรียนจากในไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วพอเรียนจากในไลฟ์ปุ๊บเอามาทำงานได้จริง
ค่ะ
แล้ววันเนี้ยพอพี่โน่มีการเรียนสอนฟอก พี่น้ำก็เลยเรียนเพื่อเอามาสอนน้องๆ ในร้านให้ทำงานแทนพี่น้ำได้ค่ะ ไอ้สิ่งที่เราไม่รู้อะเรารู้ขึ้นเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สาสามารถเอามาปรับใช้ในร้าน
ถ้ามาฝั่ง
แล้วก็ สอนน้องให้ถูกวิธีมากขึ้นค่ะ
อ๋อวันนี้มาเรียนเทคนิคการฟอกโดยตรงอะค่ะก็คือพี่โน่เนี่ยเอ่อเน้นเรื่องของการฟอกเป็นหลักนะคะก็คือเขาจะสอนในเรื่องของเทคนิคที่เราอาจจะอ่าถ้าถ้าถามทุกคนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะตามหาแบบนี้แหละเพราะว่าเทคนิคมันเป็นเทคนิคที่ทุกคนไม่เคยรู้
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นเทคนิคที่อาจารย์หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เคยเอาออกมาสอนเลย แล้วมันเลยทำให้เราไปต่อยอดแล้วก็เหมือนกับเราได้หาจิ๊กซอว์ตัวที่เราขาดหายไปเจอนะคะวันนี้มันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นจากเราฟอกแบบใช้เวลาที่ยาวนานฟอกแล้วผมเสียผมขาดอ่ะวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้ว่าทำยังไงให้ฟอกออกมาแล้วทำงานได้เร็วขึ้นผมเสียหายน้อยที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็เท่าที่อ่าก็เหมือนที่เขาพูดอะเนาะก็ตั้งแต่เราเรียนกันมายาวนานมาทั้งหมดอะแปดเดือนแล้วที่เราติดตามที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ในไลฟ์และก็รวมตัวกันจนวันนี้ แล้วเรารวมตัวในวันนี้คือคือการเรียนฟอกที่เราพยายามเรียนกันมาทั้งหมดอะตั้งแต่คลาสสองพันห้าใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราได้มาเห็นจริงๆว่าเขาเริ่มกันยังไงเราทำยังไงทำยังไงให้งานไวขึ้น ลดระยะเวลาการทำงานได้มากขึ้นค่ะแล้วก็การทำสีสายฝอทำยังไงให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆทำยังไงให้ผมไม่พังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณคร่าวๆเรื่องของความประทับใจตั้งแต่เราเรียนกันมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะซึ่งเราเราประทับใจในสิ่งที่เราพยายามตามหาแล้ว บางคนบอกว่าแม่บอกหมดไหมจริงๆบอกหมดแต่จริงๆว่าคนที่เรารับอ่ะคนที่รับอ่ะจะรับได้มากแค่ไหนเท่านั้นเองแต่สิ่งที่เราได้คือเราได้เอาไปใช้งานได้จริงในถึงที่สิ่งที่เราประทับใจสามารถทำงานได้เลยเห็นผลได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้หลักๆก็คือเรื่องการฟอกแล้วก็เทคนิคการลงสีการแก้ปัญหาอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเทคนิคของพี่โน่เยอะมากแต่ว่าก็เหมือนที่บอกอะถ้าเกิดว่าทางไลฟ์บางทีเราก็ไม่สามารถเก็บเกี่ยวเราไม่สามารถถามอะไรเก็บรายละเอียดอะไรได้เยอะเท่ากับว่าเรามาเจอเองอะค่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนที่ฟอกผมไม่ค่อยเก่ง ไม่ไม่รู้หลักในงานฟอกนะคะ
ค่ะ
เพราะเราเราก็เลยตามหาว่าเราตามเราตามหาว่าใครที่สอนเราได้แล้วเข้าใจในการฟอกยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราฟอกแล้วเราไม่ได้ระดับ
ค่ะ
เราทำผิดมาตลอดเลยพอมาเจอ
ค่ะ
mentor โน่นี้เรารู้จริงเลยค่ะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันใช่ สิ่งที่เราตามหา เราก็เลยติดตามแม่มาตลอด แล้วก็ได้ลงเรียน
ถ้าใครอยากเรียนกับพี่โน่ก็สามารถติดตามเพจพี่โน่ได้นะคะ ช่างโน่ช่างผมคนดังค่ะ อันนี้ confirm ว่าสอนแล้วสามารถต่อยอดได้จริงค่ะ